ไป
อ่าเราจะมาทำวิธีการวอร์มน้ำเชื้อ ขั้นแรกก็คือหาแก้วทรงสูงที่สำหรับ สูงที่พอสำหรับแช่ หลอดน้ำเชื้อให้จมอ่าครับให้ท่วมหลอดนะครับ เสร็จแล้วเวลาเติมเติมน้ำให้ได้สามสิบเจ็ดองศา สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดองศาก็โดยผสมน้ำน้ำธรรมดากับเรากับน้ำอุ่น อ่าพอเติมเสร็จแล้วให้มันผสมกันแล้วก็เอาปลอดของเรานะครับ คนคนคนนี้ครับอ่าให้ให้น้ำมันเท่ากันแล้วก็ปลอดก็จะขึ้นเอง นะเราก็ดูว่าผสมให้มันได้สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดองศา อ่าเสร็จแล้วปั๊บเราก็ทิ้งมันไว้ อ่าเราก็ดู เสร็จแล้วเราก็จะมาหยิบน้ำเชื้อออกจากถัง อ่าแล้วก็เปิด นะครับอ่าเปิดฝา ออก เสร็จปั๊บถังไอตัว เรียกอะไรจัดอะไรเด็ดๆว่ะ อ่า การบิด
แหลกแหลก
แหลกแหลกขึ้นจากถังนะครับ ก็คือเราต้องต้องหมุน หมุนในตัวมือจับของเราเนี่ย ให้มาอยู่ลักษณะนี้ ให้ตรงข้ามให้ตรงข้ามกับที่เรา ช่องที่เราอยู่อย่างนี้ครับ อ่าแล้วก็ค่อยดึงขึ้นมาอ่ากระบวยนี่มันจะอยู่ตรงกลาง อ่านะครับเนี่ยขึ้นมา อ่าขึ้นมาแล้วอ่าขึ้นมาแล้วครับแล้วก็อย่าไม่ต้องยกให้มันท่วมมันนะให้พอเราหยิบได้อ่าครับ เราก็ทำการหยิบ เราขึ้นมาครับ อย่างนี้นะครับอ่านี่ก็วางเข้าไปแล้วก็บิดลงเหมือนเดิมไปเดิม เราจะลงอ่าเสร็จแล้วเราก็ เก็บปิดมันก่อน วันนี้เราหยิบน้ำเชื้อขึ้นมาครับมันก็จะมีอยู่น้ำเชื้อเราเนี่ย มันจะมีตัวโฟมอยู่ นี่คือด้านตูดที่เราจะใส่ลงไปข้างล่างกับอันเดียวที่มันจีบๆเนี่ยมันสำหรับไปตัด เราหยิบขึ้นมาปั๊บเราจะหยิบขึ้นมาท่านี้ อ่าเราก็จะจุ่มลงไป อ่าให้มันท่วมหลอด ครับให้มันท่วมหลอดนะครับ แล้วจับเวลาสามสิบวิ อ่าเหมือนกันลุงให้มันจมนะครับอ่าจม ครับ อ่าสามสิบวิเราก็ตั้งจับเลยจับเลยสามสิบวิ อ่า พอได้ เวลาสามสิบวิปั๊บ เราก็หยิบหลอดขึ้นมาครับ ก็เช็ดทำความสะอาดให้แห้ง ครับอ่าเช็ดให้มันแห้งเลย ครับเรียบร้อย จับไปนะครับมันจะมี ตรงโฟมสองตูดที่จะลงข้างล่างอ่าจ่อปืนหน่อยเวลาจะสับใส่ปืน แล้วก็หยิบลงนี้เอาสองเนี่ยไว้ข้างล่าง
ไกลไกลไกลก่อน
อ่า
ไกลไกล
นั่นแหละพี่นั่นแหละ
ไปดี
พาไปใช่ป่ะเสร็จปั๊บใส่สุดเลยนะครับ อ่าก่อนจะใส่เราก็ดึงดึงแท่งเนี้ยให้ให้สุดก่อน อ่าแล้วก็จับไว้แล้วก็กดตรงนี้ให้สุดเลยมันจะสุดมันเอง จะสุดของมันเองนี้มันก็จะเหลือประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็ทำการตัด ตัดเนี่ยตัดให้พ้นจีบแล้วเหลือให้มันออกจากปลายสัก ห้ามิลก็ได้แต่มันให้ให้มันสุดจีบเนี่ยอ่า ตัดปึ๊บ ออกนี้ ต้องตัดให้หมดพ้นจีบนะงั้นมันไม่ไหลนะ แต่จากการเราก็ ใส่พลาสติกชีท แล้วก็เอากรรไกรตัดถุงด้าน ด้านท้ายมันนะครับ โผล่ขึ้นมา ก็ใส่ไว้ระวัง ตรงก้านอย่าให้ ทำการ ใส่ล็อก ถ้าง่ายก็ค่อยหมุนลงไป กดให้สุดเลยครับมันจะ สุดของมันเองนะกดพลาสติกชีทนะให้สุดเลยจะทำการล็อก ล็อกตัว พลาสติกนะครับ กดให้สุดล็อกให้สุด อ่าลักษณะนี้จะอยู่ลักษณะนี้ อ่าเสร็จ นี่ถือว่าเป็นการเตรียม เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราวางนะ